จะมาเล่นเกม Roblox อันนี้คือผมนะครับ ไอตัวผมเบคอนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนะ โอ้โห โอ้โหคะแนนใครเยอะกว่านั้นนะ แข่งต่อแข่งต่อเพื่อน โอเค งั้นเราละเอาเพลงอะไรดี เอาเพลงที่ 3แล้วกัน
3, 2, 1,
วันเก้า ใครเนี่ย ใครเอาเพลงเดิม เฮ้ยเราจะโอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โหแม่ง โอ้โห โอ้โห นี่อย่างวะเนี่ยออกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปแข่งกับคนอื่นก่อน เจอคู่แข่งแล้ว ผมละให้เพื่อนฟังนะครับ ผมละให้น้องๆฟัง ใช่ โอ้โห เล่นเกม Roblox ในคอมนะครับ จริงๆผมก็เล่นในโทรศัพท์นั่นแหละ แต่ว่ามัน ผมก็มีคอมนะ โอ้โห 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 ผมเลย นี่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  ถ่ายยูทูบ ถ่ายยูทูบถ่ายยูทูบ ไปดูอะไรบ้างเนี่ย ยังไว <laughs> น้องๆภาพจอมันลายนิดนึงนะครับ ที่ถ่ายในวิดีโอ เดี๋ยวให้ฟังเพลง เข้ามาเลยเข้ามาเลย กดมั่วๆอยู่แล้วเนี่ย เพื่อน มึงโหดจังวะมึงเล่นในโทรศัพท์ปะเนี่ย กดมั่วๆ นี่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  โอ้โห เจ็บมือ เจ็บนิ้ว โอ้โหแม่งเพื่อนชนะเลย เจ็บนิ้วไอ้ควาย ดูนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง เล่นเพลงก่อน นี่ไง เอาเพลงนี้ดีกว่า One go เพลงไอ้หัวระเบิด เพลงคุ้นๆนะเนี่ย จำได้แล้วล่ะเพลงนี้ เทดาทิโนเดทีทีเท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 โนเดทีทีเทเทเท แม่งไม่รู้เรื่องเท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 โนยฮะ โอ้ โหอันนี้สกินละปั๊มใช่ไหมเนี่ย อันนี้สกินละปั๊มนะครับ ไม่รู้ โอเค เจ็บมือเจ็บมือดู What's up ขอโทษนะครับ โอ้โหคะแนนผมชนะ เออดี เพื่อนกูขอเปลี่ยนบ้างเถอะเพลงเนี่ย เพื่อน เปลี่ยน เหรอ นี่นะเนี่ยเนี่ย อันนี้นะ โอ้โห ทำไมเพื่อนไม่ เล่นเลย เพื่อนเล่นบ้างดิ เราเล่นนานหน่อย เล่นนานหน่อย เอาเพื่อนออก เจ็บ โอ้ย ดู skin โอเค ก็จบคลิปกันแค่นี้